หนังสือเป็นที่ที่เรามาซ่อนตัวก็ได้ มา discover สิ่งใหม่ๆก็ได้เหมือนกัน หนังสือเล่มนึงอาจจะทำให้คุณร้องไห้ก็ได้นะ หรือทำให้หัวเราะก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเล่มนึงมันดูมหัศจรรย์จังเลยอะมันแค่เล่มเท่าฝ่ามือ แต่ว่ามันทำให้เกิดความรู้สึก แล้วก็ก่อให้เกิดเหตุผลอะไรได้มากมาย เพราะเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นเพจ ไม่ได้บอกว่าเราเป็นแพลตฟอร์ม แต่เราคือ solution provider เป็น service นะครับที่ทำให้ทุกคนที่ชอบการอ่านเนี่ยอ่านได้ง่ายขึ้น เข้าถึงเรื่องราวดีๆ เข้าถึงหนังสือดีๆ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้น เหมือนคล้ายๆเรา project มุมหนังสือในบ้านของเราครับคุณขวัญให้คนอื่นในโลกออนไลน์ แล้วก็คนที่ชอบเรื่องเดียวกับเราเนี่ยมาได้เห็น เราอยากจะแลกกันอ่าน เราอยากจะ trade กันในเวลาในราคาที่ไม่แพงมาก หรือว่ามันเป็นหนังสือที่ไม่ได้มีอยู่แล้วในตลาดตอนนี้ครับเราอยากจะมาแลกกันอ่านนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราเปิดให้ทุกคนได้มาจอยกันเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดที่ถือว่าเป็น key message ของ Better Book ก็คือเราอยากสร้าง ecosystem ที่ดีให้กับคนที่ชอบการอ่านนะครับ คือในช่วงโควิดต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องบอกเด็กเลยบอกเราเนี่ยจะไปทำงานก็ยากนะครับ จะออกไปซื้อของซื้ออะไรก็ยาก แต่ที่สำคัญคือเราหาหนังสืออ่านยากมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ ใครหลาย ๆ คนมองข้ามมาก ๆ นะครับ จริง ๆ เรามีสถิติอยู่ว่า ในโรงเรียนหรือว่าในห้องสมุดของโรงเรียนรัฐทั่วไปนะครับที่เด็กธรรมดาเข้าถึงเนี่ย 80% ของหนังสือเนี่ยไม่เหมาะสมต่อ การเรียนรู้ของช่วงวัยของเขานะครับรวมถึงไม่เหมาะสมต่อสภาวะการของโลกนี้ที่มันเปลี่ยนไปแล้ว หนังสือเรื่องบิตคอยน์เนี่ยคุณไม่ต้องถามถึงเลย เพราะว่าไม่มีให้เด็กอ่าน โปรเจกต์เราที่เราทำในช่วงโควิดนี้นะครับเราเรียกว่า Every Chapter Matters นะครับซึ่งเราจะรวมเอาคนที่ชอบหนังสือนี่แหละที่อยู่ใน community ของ Better Books อยู่แล้ว แล้วก็คนทั่วไปได้เลย ที่มีหนังสือที่ตัวเองชอบใน category ที่เราจัดวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเอง ทักษะการลงทุนเบื้องต้น หรือว่าจะเป็น soft skill ต่างๆนะครับก็สามารถมาทำสรุปได้คือเราจะมีเป็น Google Form ให้กดไว้นะครับใน Instagram ของเรา Better Books นะครับไปหาได้แล้วก็จะมีไว้ที่ bio เลยเป็นลิงก์นะครับเมื่อเข้าไปก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเป็นใส่ชื่อหนังสืออาจจะเป็น synopsis เป็นเรื่องย่อของหนังสือเล่มนั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนให้ใส่ key takeaway ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย มันตกผลึกได้ไอเดียได้แนวคิดกี่ข้อนะครับหรือว่าจะส่งเป็นไฟล์เสียงก็ได้เป็นไฟล์รูปภาพก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย พอ Database ตรงนี้มันเสร็จเนี่ยน้องๆที่อาจจะเรียนออนไลน์อยู่นะครับเดินทางไปหาหนังสือไม่ได้ ไปหาห้องสมุดไม่ได้ หรือว่าไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปซื้อหนังสือแพงๆเนี่ยสามารถสแกนและดาวน์โหลดอ่านได้เลยนะครับฟรีเลย เราอยู่ในยุคที่เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีเนี่ยมันให้ solution เราได้มากเหลือเกิน แล้วเราไม่ต้องใช้แรงผลักดันมากในยุคโควิดเนี่ยเพราะว่าทุกคนพร้อมจะปรับตัวกับเทคโนโลยีอยู่แล้วในการอ่านก็เหมือนกันนะครับนอกจากจะทำให้เราอ่านหนังสือได้ทุกที่แล้วนะครับยังทำให้การอ่านของเราเนี่ยสิ่งที่เราได้จากการอ่านเนี่ย ไปถึงคนกลุ่มใหญ่คนหมู่มากได้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย